โอ้โห เสียงคำรามของเครื่องบินนี้สะใจจริงๆครับ รุ่นนี้คือรุ่น Mig17 ของรัสเซียนะครับ ไม่ใช่งานแอร์โชว์หรือบินโชว์แต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือเครื่องบินบังคับวิทยุลำใหญ่มากๆ ใช้เป็นเครื่องเจ็ตนะครับ เครื่องจริงๆเลย และเครื่องนี้เป็นของพี่ทศนักบินคลอง 11 นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเดี๋ยวมาดูครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหน เอาดูเลย
ปึ๊บ แล้วก็เช็ค flight control เปิดไฟ
และที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับกำลังที่จะ
เปิดดูครับโอเคไหม
เตรียมเครื่องขึ้นบินนะครับ
ปิดเบรกครับ
ก็ต้องมีการเช็ค ทุกๆอย่างนะครับให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเช็ค flight control เช็คการทำงานของ servo aileron elevator rudder เบรกพับล้อเปิดล้อนี่แหละครับ
นี่เราก็จะไม่ต้องเช็คตรงล้อ ก็ลองหมุนล้อดูเบรกครับงานโอเค
แต่มันจะหนักเพิ่มขึ้นนะพี่ถ้าเป็นล้อแบบ servo
นิดนึงพี่ไม่แตกต่างเดี๋ยวนี้วัสดุอยู่ที่ยี่ห้อด้วยครับ
อืม อืม ไป F17 ไอ้ MiG 17ไปครับ
เมื่อเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องนำลงมาไว้ที่พื้นนี่แหละครับ เพราะก่อนอื่นต้องเช็คว่าล้อเนี่ยมันทำงานปกติหรือเปล่า ตรง retract ถ้าทำงานปกติก็ลงมาเซตข้างล่างต่อนะครับ รุ่นนี้ผมจำไม่ได้ครับ ว่าจะเป็น1:5 หรือ 1:4 ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผิดพลาดก็เม้นกันมานะครับลากไปข้างนอกนะครับ เพื่อจะเตรียมการสตาร์ทเครื่อง อาจจะต้องเสียงดังหน่อยจังหวะนี้ ก็จะเป็นทีมงานนะครับ ช่วยกันเติมน้ำมันก่อนตอนนี้ครับ อ้าวเครื่องติดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอานักบินลงมาเลยครับ นี่นักบินประจำการเรียบร้อยแล้วก็ใส่ canopy ไป ลองดันนิดนึงนะครับ เพื่อเข้าล็อกนี้ก็จะปิดด้านหน้าต่อนะครับ ที่น้องเสียบสายนี่เป็นสายที่เอาไว้ปิด ห้องนักบินนะครับ หรือปิด canopy ก็เป็นการปิดด้วย servo นี่นะครับ สไลด์ปิดเหมือนจริงมากโอ้แค่นักบินนี้ก็กินขาดแล้วครับอ้าวปิดครับผม อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ก็หันหัวไปที่รันเวย์เลยนะครับ ผมจะปล่อยให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตอน take off จนกระทั่งมา landing ว่าจะสวยสมจริงแค่ไหน พร้อมแล้วก็ติดตามชมกันเลยครับ กับ Mig17 ของรัสเซีย
โอ้เนี่ยนะ สวยนะ ไหนก็ครับผม ดูไม่เห็นเนี่ย มันคือจ้าที่
แล้วก็ตูดแดงด้วย
Afterburner โอ้โห มองเห็นเฉยเลยครับ เป็นคลาส อืม อืม โอ้ หน้ามืดไหม โอ้ยโอ้โหบิดสวยมาก โอ้ย Landing โอ้โห เนียนมาก ว่า โอ้โห
ตอนเป็นลำนี้ลงคอร์สนิดๆเลย
ครับลมคอร์สอาจจะ ไม่
ตอนไปขึ้นบินมาบาเดี๋ยวจะลงคอร์สมันมีอาการเห็นออก
เออ ครับ
ได้ชัดเลย
อืม
แล้วด้วยมันเป็น T-wing ที่อยู่บน อาการเนี่ย
ครับ
ออก
แต่โชคดีที่แดดมา
แดดมาพอดีใช่ใช่เพราะวันนั้นถ้าลำนี้ถ้าไม่มีแดดเนี่ย
สวยเลย มองไม่เห็นเลยนะ
มองยากเลยนะพี่ถ่ายไอ้ผมมองเห็นแล้วถ่ายยากเลย
อ่ะ ครับอาการบินเป็นไงพี่ลำนี้
ก็ง่ายๆครับสบายๆลอยๆชิวๆ
อืม เออ ครับ ได้กี่นาที
แต่ท่าทางก็จะไม่ค่อยคมเหมือนพวกตระกูล F สมัยใหม่เพราะด้วยปีกเขามันมีแหลกเยอะ
อ๋อ ครับ อืม เออ ได้ประมาณสัก6 นาทีเหมือนกันนะลำนี้
ใช่ครับผม แล้วส่วนมากเจ็ตส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณนะครับ6 ถึง 7 5 6 7 นาที
ครับ อืม ลำใหม่สุดใน ของพี่แล้ว
ใช่ครับและ
3 ปี
เดี๋ยวจะรอลำที่จะเข้ามาประจำการอีก
อืม ครับ คือบินใหม่ใช่ว่าสีจะใหม่นี่ทำสีไม่เหมือนจริง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่บางคนก็ มาเข้ามาใหม่ผู้ชมเข้ามาใหม่ทำไม มันด้านมันอะไร
อ่า
ถ้าจากว่าเป็นลายแอร์โชว์แต่พวกลาย
ครับ
Thunderbird ลาย Blue Angel แต่ก็เขาจะใหม่
อืม อ่า อ๋ออันนี้สีจากโรงงานไหมพี่
อันนี้สีจากโรงงานแต่เรามาทำ weathering ให้ดูเก่าขึ้นไปอีก
อ๋อ ครับ
ครับผม
เยี่ยมเลย